ครับ เราเข้าสู่ช่วงที่2นะครับขณะนี้เวลา 13:37 น.นะครับคุณจิระครับ
ครับ ก็ยังอยู่กับอาจารย์สราวุธอาจารย์สุรัตน์คุณชัยวัฒน์แล้วก็คุณนิชลีอุชชินนะฮะบริษัทตัมซินเตอร์จำกัดนะครับผู้ส่งออกเสื้อยืดไป ไม่เฉพาะลาวนะครับหลายๆประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว ถือว่าเป็นราย SME นะครับแต่ก็สามารถที่จะต่อกรสู้กับรายใหญ่ได้คุณชัยวัฒน์ดูแล้วเป็นไงฮะ
ครับ ธัมบ์อินไทยนะฮะธัมบ์อินไทย อยากจะผมมีคำถามหลายคำถามละเมื่อครู่บอกขอฟังอย่างเดียว
ครับ
คุณนิชลีครับ
ได้ยินครับ
ค่ะ ได้ยินค่ะ
ครับประการแรกขอถามก่อน ของทาง ธัมบ์อินไทยนี่มีแบรนด์เดียวเหรอฮะแบรนด์ธัม
ใช่แล้วค่ะ มีแบรนด์เดียวคือแบรนด์ทำค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะทำตัวที่เป็นแบรนด์ retail เพิ่มเติมไปยัง Amazon ค่ะ Amazon ที่อเมริกาค่ะ แล้วตอนนี้อยู่ระหว่าง in process อยู่ค่ะ
โอ้ไป ตอนนี้ไปอินเตอร์เลยนะฮะไม่ได้อินไทยอย่างเดียว
ไปอาลีบาบาแล้วใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้
อาลีบาบาคือส่งออกทั่วโลกค่ะ ทางเราส่งออกทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ
ในเมื่อส่งออกทั่วโลกแล้วทำไมต้องใช้ Amazon ด้วย
Amazon เป็นขายปลีกค่ะ อาลีบาบาคือขายส่งค่ะ อาลีบาบาเป็นแพลตฟอร์ม B2B ค่ะ ส่วน Amazon เป็นแพลตฟอร์ม B2C ค่ะ
B2C
ก็กำลังจะถามอยู่เป็นข้อที่สอง คือผมคิดว่า
อืม
รสนิยมของผู้บริโภคเดี๋ยวนี้ เขาเอาอย่างเงี้ยตัวผมเองเนี่ยถ้าผมจะซื้อเสื้อตัวซึ่งหลายๆปีจะซื้อสักตัวเนี่ย ผมไม่อยากซื้อเสื้อโหล
อ่าฮะ
อืม
กลัวเดินกลัวใส่แล้วไปชนคนอื่น
อ่า
นะฮะ
อืม
คือ มันเราเชื่อว่าผู้บริโภคเดี๋ยวนี้เขาจะมีความเป็นยูนิคใช่ไหมฮะเฉพาะตัวผมขอชิ้นเดียวในโลกเนี้ย
อืม
ยิ่งฟังคุณนิชลีบอกหนึ่งตัวก็รับผลิต แนวโน้มตรงนี้มันถึงไปอเมซอนหรือเปล่า
ทาง Amazon นะคะมันไม่สามารถ print on demand ได้เพราะถ้าเรา print on demand Amazon ก็คือเราจะต้องมีเครื่องจักรที่เป็นเครื่องปริ้นนะคะอยู่ที่ทางอเมริกา
อืม
ซึ่งตอนนี้เรากำลังทำอยู่ค่ะ เรากำลังหา warehouse เพื่อลงธุรกิจในประเภทนี้อยู่ แต่ถ้าเบื้องต้นที่เรา plan ไว้เฟสหนึ่งที่จะไปทางอเมริกาค่ะ จะเป็นเอาเสื้อเปล่าไปค่ะ เพราะว่า demand ของทางอเมริกาค่ะ ที่เป็นในส่วนของเสื้อเปล่าค่อนข้างสูงค่ะ
อืม
ไอ้อย่างนี้เราจะไปสู้เวียดนามได้เหรอเขาก็ ขายใหญ่อยู่เหมือนกัน
ถ้าเป็นตัวนี้ค่ะ เราสู้ด้วยคุณภาพค่ะรวมไปถึง branding ค่ะ ที่ตอนนี้เรากำลังทำ branding ร่วมกับคนอังกฤษค่ะ คนอังกฤษเป็น consult ให้กับเรา เพื่อทำตลาดของทาง Amazon ที่เป็นอเมริกา เขาเป็น professional เลย มี license ประมาณเกือบ 20 ปีแล้วที่ทำตลาด Amazon ที่อเมริกา
อืม
อืม อันนี้น่าสนใจ กลับย้อนกลับมาที่ลาว
ได้ค่ะ
คือผมไม่ที่ผมไม่อยากถามช่วงแรกนี่เดี๋ยวมันรู้สึกมันไปย้อนกระแสคือกำลังจะบุกไปแต่ประเด็นสำคัญคือตอนนี้ ภาพของลาวเศรษฐกิจลาวมันก็เหนื่อย ถูกไหมฮะ2 วันก่อนผมเห็น รู้สึกที่เวียงจันทร์นะฮะ มีการประกาศรับสมัคร คนงานแล้วรู้สึกบริษัทจีนเพียบเลยคนแห่ไปสมัครเยอะ แต่ถ้าอาทิตย์ที่แล้วมันมีกระแสว่าคนลาวจะแห่ออกนอกประเทศมาฝั่งไทยมาหางานในไทยทำ
อืม
คือในขณะที่เศรษฐกิจลาวกำลังดูเหมือนเป็นขาลงแบบนี้ แล้วทางธัมบ์อินไทยคุณนิชลีหวังคาดหวังขนาดไหนในการจะไปเปิดตลาดในลาว
เนต้องแจ้งแบบนี้ค่ะคือเนเห็นข่าวแล้วเนก็เห็นทุกอย่างตามที่แบบเห็นข่าวไม่ว่าถ้าเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของค่าน้ำมันเรื่องของอะไรพวกนี้ที่ลาวใช่ปะคะแต่พอเราไปถึงที่นู่นนะคะมันกลับตาลปัตรกับสิ่งที่เรารู้มาจากข่าวยกตัวอย่างเช่นเน็ตเดินตลาดนัดกลางคืนหรือแม้แต่กระทั่งกลางวันนะคะเราพบว่าคนลาวออกมาจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างเยอะมากแน่นอนว่ามันมีเรื่องของค่าน้ำมันแต่ที่น้ำมันนะคะอันนี้ใช่เป็นปัญหาของฝั่งทางนั้นเลยเพราะว่าน้ำมันของเขาขาดตลาดเราเห็นภาพเลยอะค่ะว่าคนรอเข้าคิวต่อที่ปั๊มหรือบางปั๊มก็ปิดแต่พอเราไปเดินที่เป็นตลาดที่เป็นตลาดค่ะไม่ตลาดขายส่งเป็นตลาดเลยค่ะตลาดกลางคืนที่อยู่ตรงตลาดเขาเรียกว่าเลียบ
อืม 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 เรียบโขง
ลำน้ำโขงค่ะนี่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าชื่ออะไรโอ้โหคนเยอะมากมากๆเลยค่ะค่ะมันผิดกันแล้วเราไม่ได้สังเกตที่ว่าคนเยอะอย่างเดียวเราสังเกตเขาถือถุงหรือเปล่าเขาถือถุงช้อปปิ้งหรือเปล่าใช่ค่ะเขาถือถุงช้อปปิ้งแล้วก็ที่เราพอเราไปถึงอะค่ะ
ตลาดเรียบโขง อืม อืม อืม
ห้างทองอะค่ะคนเข้าเยอะมากแล้วคืออันนี้เราไม่มั่นใจว่าเกิดการซื้อขายหรือเกิดอะไรขึ้นแต
เขาเอาทอ่งไปขายฮะ
สิ่งที่เรา อันนี้เราไม่มั่นใจเพราะว่าตอนที่เราไปยังไม่มีข่าวเรื่องที่ว่าเขาลดราคาเพื่อให้คนมาขายทองกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มราคามูลค่าทองอะไรเงี้ยเพื่อให้มันเกิดการแลกเปลี่ยนตอนนั้นที่เราไปมันก่อนที่ข่าวมันจะออกอะค่ะที่เขาจะปรับ
อืม อืม
ลงอะค่ะซึ่งตอนนั้นเราก็เห็นว่าร้านทองก็ขายดีอยู่แล้วค่ะแล้วเขาทองที่ลาวเขาไม่ได้ใส่กันเส้นเล็กด้วยนะคะเขาใส่เส้นใหญ่มากใหญ่กว่าของคนไทยหลายเท่าเลยค่ะ
อืม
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 อันนี้แหละค่ะที่ทำให้เรามองเห็นโอกาสเพราะเราสังเกตเห็นว่าเศรษฐกิจเขาอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่ข่าวที่เห็นก็เป็นไปได้
ก็
อืม
แน่นอนมันมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนของไทยที่ตอนนี้มันแทบจะพุ่งเป็น2เท่าแต่เรามองเรื่องของเรารับเงินดอลลาร์ได้นี่นาเพราะว่าทุกวันนี้เราขายต่างประเทศเราก็รับเงินดอลลาร์อยู่แล้ว
อืม
เราก็แต่จากที่เราจะเปลี่ยนเงินกีบไปเป็นเงินบาทก็เปลี่ยนเงินกีบไปเป็นเงินดอลลาร์แล้วเก็บเงินดอลลาร์รอค่าเงินที่ดีขึ้นเราก็แลกเงินกลับมา
อืม
อืม
ได้เช่นกันค่ะ
ครับก็ยังมีความมั่นใจในตลาดลาว
ก็ยังมีอยู่นะคะเราคิดว่ามันยังมี demand และมันยังมีส่วนที่ให้เราลงไปเล่นตลาดได้เพราะถ้าถามอะค่ะพอเราบอกว่าเราเป็นธุรกิจเสื้อยืดใช่ไหมคะตอนแรกภาพเราที่เราไปอะค่ะเราคิดว่าน่าจะมีคนไทยหรืออะไรเงี้ยมาตีตลาดที่เราไว้ก่อนหน้าเราแล้วอะไรเงี้ยแต่กลับเราเห็นพบว่าน้อยค่อนข้างน้อยมากส่วนมากถ้าพูดถึงอย่างที่เมื่อกี้นี้แจ้งไว้ก็คือส่วนมากจะเป็นตลาดแฟชั่นมากกว่าค่ะแล้วก็ธุรกิจที่เรามองเห็น
อืม อืม
demand นั่นก็คือว่าร้านรับสกรีนนะคะยังค่อนข้างน้อยอยู่ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวตรงนี้เราจะไป
อืม ตอนนี้แหละพอหลังจากที่คุณนิชลีเปิดตัวแล้วเนี่ยอาจจะมีคนตามไปนะฮะทั้งเจ้าเล็กเจ้าใหญ่เนี่ยการแข่งขันในเวทีแบบนี้เราจะสู้เขาได้ยังไงครับ
เราสู้ด้วยคุณภาพเรารวมไปถึงสู้ด้วยของตลาด marketing ค่ะเพราะทุกวันนี้ค่ะแน่นอนว่าสินค้ามันมีให้เลือกหลากหลายแต่การทำ
อืม
marketing การทำ branding นี่คือจุดยืนหรือจุดที่ทำให้ลูกค้าค่ะซื้อสินค้าเราต่อได้ค่ะโดยเฉพาะคนลาวที่เราสัมผัสมาเราพบว่าอุปนิสัยของเขาอะค่ะเขาเป็นคนที่
อืม
ที่เราสัมภาษณ์คือปกติเวลาเราไปเราจะค่อนข้างที่จะคุยกับคนท้องถิ่นด้วยนะคะเขาก็จะแบบซื้อของซ้ำๆกับแบรนด์เดิม
ครับ อืมอืม จะเขาทุ่มตลาดเขาอัดราคาสู้นี่เราสู้ไหวเหรอฮะ
แน่นอนเราไม่แข่งตลาดราคาค่ะใครต่ำเราก็ไม่ต่ำตามค่ะเราก็คือจะเน้นที่คุณภาพและราคาของเราเป็นหลักค่ะ
อืม ไม่สู้ อืม แล้วถ้าเขาใช้เทคโนโลยีใช้ออนไลน์ที่เขามีพลังมากมายเนี่ย เราก็สู้เขาได้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะเนทเป็นคนรุ่นใหม่ค่ะและเนทอยู่ในยุคของคนที่ทำ
อืม
programming มาก่อนเนททันดิจิตอลค่ะ
มั่นใจว่าเขาใช้อาวุธออนไลน์มาแล้วก็มีอาวุธที่ไปสู้กับเขาเท่าเทียมกันนะฮะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะเรามีทีมยิง ad ทีม marketing พวกนี้พร้อมเลยค่ะ
อืม เล็กใหญ่ไม่สำคัญนะคุณชัยวัฒน์เร็วหรือช้าตอนเนี้ย
ครับ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ปลาเร็วปลาช้าสำคัญเหมือนกันปลาเร็วก็กินปลาช้าได้นะ
อืม ครับ
เอ่อ
ก็
เจอนะ
เชิญ เชิญครับเชิญ
มองตลาดเสื้อยืดเมืองไทยยังไงฮะในภูมิภาคนี้มองว่าการแข่งขันมันสูงไหมนะโอกาสอยู่ตรงไหนปัญหาอยู่ตรงไหนอุปสรรคอยู่ตรงไหนฮะ
ถ้าถามในไทยใช่ไหมคะ
ครับ
ในไทยคือ ด้วยความที่เราเป็นรายใหญ่ในไทยอยู่แล้วแทบจะเป็น number one ของเสื้อ TK ตรงนี้อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็คือเราไม่ประสบปัญหาอะไรแต่ถ้าถามการเติบโตของตลาดเมืองไทยดีกว่าค่ะตอนนี้มันมีเทคโนโลยีสกรีนหลายๆรูปแบบที่ทำให้ไม่ต้องซื้อเครื่องจักรในราคาสูงหรือไม่ต้องผลิต
อืม
จำนวนเยอะได้อะค่ะตรงนี้มันกำลังเติบโตมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม อืม
มีความต้องการมีคนลงมาเล่นธุรกิจประเภทนี้มากยิ่งขึ้นซึ่งตรงนี้มันจะทำให้ตลาดสนุกเนขอเน้นว่ามันสนุกเพราะมันมีการแข่งขันพอมีการแข่งขันปุ๊บมันทำให้เราอะค่ะ
อืม
เติบโตมากยิ่งขึ้นเพราะทุกคนก็จะ
อืม
active ค่ะ
อืม ตรงนี้หมายถึงว่า พอมีอย่างนี้ลูกค้าก็จะสามารถซื้อเครื่องไม้เครื่องมือไปเองแล้วก็ซื้อวัตถุดิบจากเราไปทำงานต่อได้งั้นใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ ก็จะมีอย่างเช่น เน้นมองว่าวิกฤตโควิดอะค่ะทำให้คนบางคนนะคะเขาต้องมองหาอาชีพเสริม ซึ่งอาชีพเสริมง่ายๆอย่างตอนนี้เลยก็คือทำเสื้อสกรีนขาย
อืม
สามารถลงทุนซื้อเครื่องปริ้นเพื่อเอามาสกรีนเสื้อแค่หลักหมื่น10,000ถึง20,000
อืม
บาท ก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้แล้ว
อืม
แล้วก็ซื้อเสื้อเปล่าจากเราไปทำงานต่อได้ค่ะ
อืม ก็คือว่าเราเป็น partner เป็นพันธมิตรธุรกิจกับเขาเหล่านั้นนั่นเองใช่ไหมใช้วิธีนี้
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ใช่แล้วค่ะ
ใช้กองทัพย่อยๆนะไปสู้กับกองทัพใหญ่อาจารย์สุรัตน์อาจารย์สราวุธนะ
คุณนิจลีถ้าเกิดคนที่ต้องการแต่เขามีไอเดียในเรื่องออกแบบเรื่องกราฟิกเรื่องอะไรดีไซน์เนี่ยเรามีทีมที่แนะนำไหมว่าคุณต้องออกแบบอะไรยังไง อย่างผมไม่มีไอเดียเลยมีใช่ไหมฮะ
มีค่ะ มีค่ะ
สามารถนะฮะ สามารถ
เรามีทีมกราฟิกพร้อมค่ะ
อืม
ตรงนี้ที่น่าสนใจพี่จิราเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่บ้านเสื้อยืดนะจนที่บ้าน
ครับ
complain นะ
อืม อืม
ผมไปเที่ยวที่ไหนผมต้องมีเสื้อยืดติดมาตัวหนึ่งพี่ชัยวัฒน์
อืม
เป็นที่ระลึกไปเที่ยวที่ไหน
อืม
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 ก็ตามเมืองไหนก็ตามผมต้องมีเสื้อยืดติดตัวมาตัวหนึ่งกลับมาทิ้งไว้ที่บ้านว่าผมไปเที่ยวมาละ
อืม อืม
แล้วหยิบใช้ไม่ใช้เรื่องหนึ่งนะครับแต่ยังมีตัว
นะฮะ
อืม
หนึ่งแต่ก็งบประมาณก็
อืม
ไม่เกิน500 บาทนะ
อืม
คุณภาพระดับหนึ่งแต่ทีนี้อย่างที่คุณนิจบอกว่าไปเดินตลาดริมโขงตลาดริมโขงตรงนั้นเนี่ย
อืม
คนไปลาวปุ๊บเนี่ยต้องไปเดินตรงนั้นมันมีร้านอาหารมีบรรยากาศตอนเย็นน่าเดินแล้วคนลาวก็เดินเยอะแต่จุดหนึ่งถ้าคุณนิจรีเห็นนะครับแผงเสื้อยืดเต็มไปหมดเลย
อืม
แขวนไปหมดเลย
อืม
อืม
ตัวละ70 บาท80 บาทแต่คุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะครับซักครั้งเดียวก็ยืดไปเลยนะแต่มันมีดีไซน์หลากหลายลาว
อืม
I love เวียงจันทน์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมว่าคุณนิจรีคงไม่มองตลาดขนาดนี้
อืม
ผมฟังแล้วคุณนิจรีวาง position ของ branding ของตัวเองเนี่ยเป็นอีกระดับหนึ่งผมอยาก ทราบกลยุทธ์นิดหนึ่งว่า มอง target group ในลาวเนี่ยมองไว้ระดับไหนผมรู้ว่าในตลาดลาวเนี่ย คนมีอำนาจซื้อมีกลุ่มหนึ่ง
อืม
คนที่ไม่มีอำนาจซื้อคือกลุ่มหนึ่งนะครับตลาดลาวมีความแตกต่างจากตลาดไทยเยอะ คนมีอำนาจซื้อก็โอ้โหสารพัดเลยซื้อได้ทุกเรื่องไม่เดือดร้อนน้ำมันแพงก็ไม่เดือดร้อน exchange rate ขึ้นก็เฉยๆ
อืม
นะครับแต่มีกลุ่มหนึ่งที่มีผลกระทบอ่อนไหวมากน้ำมันขึ้นปุ๊บ exchange rate ปุ๊บก็จะมีผลกระทบ ผมอยากมองว่าทิศทางของดีที่วางกลยุทธ์ไว้จะเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยประมาณกลุ่มไหน ที่เราวางกลยุทธ์ไว้
ได้ค่ะ ก็ถ้าเป็นเรื่องของไซส์ของ Market นะคะ ก็น่าจะเป็นในส่วนของระดับกลางไปจนถึงระดับสูงอะค่ะ โดยเราอะค่ะ ตอนนี้มีเป็น partner กับทางเขาเรียก Cover Dance มั้งค่ะ ถ้าเนจะไม่ผิดกลุ่ม
อืม
Cover Dance ซึ่งก็จะมีเป็นคล้ายๆว่าเด็กเน็ตไอดอลหรือไอดอลในยุคนะในยุคของคนลาวอะค่ะ
อืม
อยู่ ซึ่งพอเราไปเป็น partner เขาปุ๊บ เขาสามารถใส่สินค้าเราเพื่อ present ไม่ว่าจะออกงานต่างๆในพวกนี้เราพร้อมที่จะไปเป็น
อืม อืม
supporter ให้กับเขาเราพร้อมที่จะไปเป็นสมมติว่าเขาต้องการเสื้อผ้านี้เพื่อใส่เต้น
อืม
cover dance ประกวดงานนี้เราพร้อม support และเขาถ่ายรูปลงให้เราเพื่อโปรโมทสินค้าเราเพิ่มเติมได้ด้วย
อืม
ซึ่งคนลาวอะค่ะยังตามแฟชั่นจากพวกเน็ตไอดอลหรืออะไรพวกนี้อยู่ประมาณหนึ่งแต่ตอนนี้วันนั้นที่เราไปเราได้ทราบข่าวด้วยว่าทางเกาหลีเขามาลงทุน
ครับ
cover dance ในลาวเพื่อจะ
อืม
อืม
ให้คนเดบิวต์ต่อที่เกาหลีเรายิ่งมองโอกาสใหญ่เลยค่ะ
อืม
อืม
ถ้าสมมุติว่าคนที่เราได้ไปสัมผัสหรือเป็น supporter ให้เขาอะค่ะแล้วเขาดังไกลถึงเกาหลีงั้นเราก็ต่อยอดธุรกิจได้
อืม
อืม
อืม นี่คุณนิชลีไม่ได้ขายแค่เสื้อยืดนะฮะขายไอเดียขายแฟชั่นมากกว่านะ
อืม
<laughs>
ใครจินตนาการ
อ่า
ว่าคนรุ่นใหม่จะมี demand รูปแบบไหน
อืม
น่าสนใจพี่ชัยวัฒน์เพราะว่าผม
นะ
ครับ
มองว่า ถ้าผลิตเยอะๆไปขายเนี่ยมันจะสู้พวกเสื้อผ้าจากเขมรจากอะไรไม่ได้เพราะนั้นมันราคาถูกมากนะครับ
ครับ
แต่ว่าคุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะฮะครั้งเดียวก็
อืม
อืม
เปลี่ยนไปแต่นี้ เราเข้ากลุ่มของเด็กรุ่นใหม่กลุ่มคนที่มี power ในสังคมนะฮะพวกอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายในสังคมเนี่ย พวกนี้มีอำนาจซื้อนะพวกนี้มีอำนาจซื้อ
ครับ
อืม
พวกนี้เนี่ยไม่สนใจขอให้พอใจแล้วก็คุณภาพและพวกนี้อำนาจซื้อ ผมว่าตอนนี้คุณที่จะมองระดับ mid upper นะครับคือกลางขึ้นไปใช่ไหมครับ
อืม อืม
ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากแล้วถ้าเกิดว่า กลุ่มคนอื่นๆอยากมาร่วมงานกับคุณนิจิรีเนี่ย นะฮะเพราะว่าหลายคนฟังอยู่ตอนนี้เอ๊ะอยากมีอาชีพนี้มั่ง
อืม
เขาจะมาได้ยังไงอย่างเงี้ยอย่างผมนี่สนใจอยากทำธุรกิจนี้มั่ง
อืม
เราจะเข้ามาจอยได้ยังไง
เรามีเสื้อหลายเกรดให้เลือกค่ะโดยที่ของเราในทุกๆเกรดผ้าเราเป็นเกรด A ของเกรดนั้นอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้เสื้อด้านหลังเราเนี่ยค่ะเริ่มต้น48บาทก็จะเป็นราคา
อืม
อืม
เกรดถูกถ้าเป็นราคา cotton ราคาก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ70บาทอันนี้เป็นราคาส่งนะคะ
อืม
70-80 บาทก็จะเป็นราคา up ขึ้นมาดังนั้นเพราะฉะนั้นเราสามารถจับกลุ่มลูกค้าได้ทั้งสองกลุ่ม48บาทสำหรับบางกลุ่มอาจจะเอาไป up ขายราคาอยู่ที่150บาทก็ได้
อืม
หรือบางคนขายที่100บาทก็ได้ส่วน 70บาทบางคนทำเป็นแบรนด์
อืม
ลงใน IG ลงใน ขึ้นห้างก็อาจจะขายสักประมาณ199 200อะไรพวกนี้200ขึ้นไปได้เหมือน
อืม
อืม
กัน
ครับ เอ๊ะมีถามสอบถามหน่อยฮะทีเคที่ว่านี่มีแบบแขนกุดป่ะ
แขนกุดมีค่ะเราสามารถทำได้คือเราไม่ได้ตัดสต็อกเพราะว่าแขนกุด
อ่า
demand ยังไม่ได้สูงเท่าเสื้อปกติค่ะเพราะพวกนี้เวลาสั่งทำอะค่ะขั้นต่ำ30ตัวเองค่ะไม่ต้องถึง100 ตัวก็ทำได้
ครับ
อืม
อืม
ผมเข้าใจถูกไหมครับว่านอกจากเรื่องของคุณภาพราคาแล้วเนี่ย
อ้าวคุณ
การดีไซน์ก็สำคัญที่สุดที่จะมัดใจลูกค้าได้
ถูกต้องค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของดีไซน์มันน่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ printing มากกว่าซึ่งตรงนั้นเรารับทำ on demand เพราะทุกวันนี้เรายังไม่มีลายเป็นของตัวเองยกเว้นลายแบบที่เมื่อกี้นี้แจ้งไปเช่น
อืม อืม
งานบวชอย่างเงี้ยค่ะนาคโต้งเปลี่ยนแค่คำว่านาคชื่อแล้วก็
อืม
อืม
ชื่อของนาคแค่นั้นนะคะเรามีแค่ตรงนั้นที่เป็นดีไซน์เราทำไว้ค่ะ
อืม
อืม
อ้าว
ในส่วนแต่ในส่วนของตัวที่มันจะเป็น on ตอนนี้นะคะถ้าเป็นตลาดในไทยที่ไม่อิงตลาดอเมริกานะคะจะเป็นในส่วนของเนื้อผ้าที่จะเป็นหลักมากกว่า
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าเป็นอเมริกาเขาจะเน้นคำนี้ค่ะ
เอ๊ะแล้ว อ่า
real size
อ่า ที่ภาพของเสื้อยืดที่เห็นไปวางอยู่ในลาวเนี่ยอันนั้นมันเป็นดีไซน์ของทางบริษัทไปหรือว่าเป็นทางฝั่งลาวก็ดีไซน์
ถ้าเป็น ภาพที่เราตอนนี้เรามองอยู่ใช่ไหมคะ
แม้ ใช่ไหมดรสุรัตน์ที่หรือว่าคุณสราวุธที่ ตอนที่บอกว่าไปที่วังเวียงนะแล้วก็ส่งภาพมาให้ดูอะใช่ไหม
วังเวียง ภาพสวยที่เสื้อยืดสีขาวๆใช่ไหมฮะ
มัน เสื้อยืดมันมีดีไซน์อ่ะเออ
อ๋อ อันนั้นดีไซน์ของลูกค้าค่ะลูกค้าสั่งเสื้อเราไปค่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อืม
อ่าฮะ
ลูกค้าสั่งเสื้อของทางนี้ไปแล้วก็ไป
ทำอ่า
แล้วไปปริ้นที่นู่นใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าเขาซื้อเครื่องปริ้นเองแล้วเราไปเจอเขาเราก็แนะนำเครื่องปริ้นรุ่นใหม่ให้เขาไปด้วยค่ะ
อ๋อ
อืม
เขาก็ยิ่งแบบโอ้ดีเลยเดี๋ยวเขาไว้มาไทยแล้วเขาจะมาซื้อเครื่องปริ้นรุ่นใหม่
อ่าตกลงตกลงคุณนิชลีขายเครื่องปริ้นด้วยเหรอ
เปล่าเขาไม่ได้ขายแต่เรามี partner ค่ะเราทำ partner ร่วมกันค่ะ
อ๋อ อืม
พี่จะบอกว่าตกลงเป็นเอเย่นเครื่องปริ้นนะ
อ่า
<laughs> ไม่ได้ขายค่ะ
อืม
เป็นพัฒนาการเป็นการเปิดไอ้ตลาดอีกช่องทางหนึ่งนะครับก่อนที่ผมเล่าให้ฟังที่ทำเนี่ยคืออย่างปริ้นจากประเทศเรียบร้อยเขาบอกแค่ว่าเขาต้องการลายแบบนี้แบบนี้แล้วก็ส่งเข้าไปให้แต่ตอนนี้เขาสามารถออกแบบได้
อืม อืม อืม
ให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่เขา research อยู่ทุกวันนะครับว่ากลุ่มลูกค้าต้องการแบบไหนแบบไหน
อืม
ซึ่งตอนนี้เป็นตลาดเป็นที่ที่เพิ่มขึ้นมานะคุณจิรี
อืม
แต่ผม อยู่โลจิสติกนะ ผมก็วิตกว่า volume เยอะเนี่ยโอเค unit cost per piece มันก็ต่ำใช่ไหม แต่คุณนี่ได้บอกว่า 30 ชิ้นก็ส่ง 1 ชิ้นก็ส่งเนี่ยโอเคถ้าไม่ผ่านระบบของ อีคอมเมิร์ซนะครับ ถ้าส่งล็อตใหญ่ๆเนี่ย ต้นทุนมีผลกระทบมากไหมในการที่ส่งเข้าลาวหรือไปทั่วโลกเนี่ยต้นทุนด้านโลจิสติก
ต้นทุนด้านโลจิสติกค่ะถ้ามองในส่วนของตรงนี้ทางอเมริกาใช่ไหมคะต้องบอกก่อนว่าของเราอะค่ะราคาสินค้าไม่รวมค่าจัดส่งค่าจัดส่งลูกค้าต้องเป็นผู้จัดการเองแน่นอนว่ามีผลกระทบถ้ามองภาพรวมณปัจจุบันนะคะยกง่ายๆเลยค่ะอเมริกาเมื่อก่อนเราส่งลงเรือนะคะอยู่ที่
อืม
Ocean Freight ประมาณที่100 ดอล ตอนนี้590
อืม
ดอลลาร์
โอ้โห
อืม
ต่อ 1 CBM ค่ะ
ครับตัวหนึ่ง CBM อืม
ส่วนถ้า ใช่ใช่ใช่ค่ะซึ่งอันเนี้ยแน่นอนมันมีผลกระทบตรงส่วนของถ้าพูดถึงตลาดที่เราไปทางอเมริกาก่อนแล้วกันนะคะมันมีผลกระทบตรงที่ว่าลูกค้าค่ะก็จะสั่งสินค้าน้อยลงเพราะเขามีอาจจะมีต้นทุนที่จำกัดมี budget ที่จำกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเมื่อเขาโตขึ้นนะคะเขาก็พร้อมที่จะไปต่อมากขึ้นอย่างที่เล่าเลยค่ะลูกค้าเมื่อก่อนสั่งที่เดือนละ100ตัวตอนปัจจุบันสั่งอยู่เดือนละ
อืม อืม
50,000 ตัวแสนตัวก็มีค่ะ ส่วนตลาดลาวเรามองเรื่องของ
อืม
โลจิสติกของไทยอะค่ะมันค่อยๆเติบโตมากยิ่งขึ้นมันมีผู้เล่นหลายๆเจ้าเริ่มลงมาเล่นโอเคมันมีสงครามราคาของโลจิสติกมากขึ้นและแน่นอนมันคือผลประโยชน์ของผู้บริโภคค่ะ
อืม
พอมันมีสงครามราคาปุ๊บมันมีการ dump ราคาเพื่อแข่งขันกันในส่วนของโลจิสติกนะคะก็เป็นช่องว่างให้กับเป็นโอกาสดีกว่าเป็นโอกาสให้กับ customer อย่างพวกเราอะค่ะได้ค่าส่งที่ถูกลงค่ะ
อืม
มีอุปสรรคในการทำธุรกิจไหมฮะ
อุปสรรคในการทำธุรกิจถ้าพูดถึงตอนนี้เลยก็แน่นอนค่ะเป็นเรื่องโลจิสติกส์อันนี้เรามองภาพใหญ่นะคะเรามองภาพใหญ่แม้กระทั่งทั่วโลกด้วยเลยอะค่ะ
อืม อืม
อุปสรรคสำคัญตอนนี้เป็นเรื่องของโลจิสติกค่ะแน่นอนว่าบางทีราคาเราสู้ได้คุณภาพเราสู้ได้แต่ติดเรื่องโลจิสติกเลยค่ะอย่างอเมริกาหรือแคนาดาที่ลูกค้าเราแอบชวดงานไปหลายสองสามงานอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็จะเป็นเพราะว่าเรื่องของโลจิสติก
อืม
ที่ราคาค่อนข้างสูงมากค่ะ
อืม
ที่ลาวเนี่ย
แต่
ครับพี่จิระเชิญครับพี่ชัยวัฒน์เชิญ
พอหมดโควิดแล้วนี่อุปสรรคมันน่าจะลดลงแล้วก็ต้นทุนค่าขนส่งต่างๆมันก็น่าจะลดลงตาม
ภาวนาเลยค่ะต้องขอเรื่องน้ำมันนะคะตอนนี้ปัญหาหลักจะเป็นเรื่องของน้ำมันกับความจริงแล้วอย่าง
อืม
DHL เนี้ยเราส่งกับ DHL เราเป็น partner กับ DHL ก็จะมีเขาเรียกว่า emergency rate
อืม
DHL กลับเพิ่มขึ้นเหตุผลเพราะว่าคู่แข่งของ DHL ทั้งหมดแทบพวก FedEx พวก TNT อะไรพวกเนี้ยค่ะแทบจะไปต่อกันไม่ได้แล้วค่ะหมายถึงว่าเขาจำกัดน้ำหนักการส่งแต่
อืม
DHL สู้มากเลยค่ะเราส่งสินค้าแบบ 2,000 โลอย่างเงี้ย DHL ก็สามารถจะส่งให้เราได้ในขณะที่เจ้าอื่นก็จำกัดน้ำหนักที่300 โลต่อ1 shipment อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมมองงี้คุณนิจรีขายตัวนี้คืออาจจะเป็น Ex Work FOB นะฮะเพราะว่าค่า freight ค่าภาษีปลายทางเป็นผู้ซื้อใช่ไหมฮะ แต่
ใช่ค่ะ
ถ้าเข้าไปที่ลาวเนี่ยเราจะใช้เทอมนี้เหมือนเดิมไหมว่าเราจะให้ลูกค้าหมายถึงผู้ซื้อเป็นคนเคลียร์เข้าเองหรือว่าเราส่งจนถึง เวียงจันทร์ถึงลูกค้า ลักษณะการส่งเป็นแบบไหนฮะ
อย่าง FOB อยู่ค่ะเรายังถือว่าเราจะไม่แบกรับในส่วนของต้นทุนที่มีความเสี่ยงสูงอย่างเรื่องของโลจิสติกยกเว้นว่าเราไปเองที่นี้ก็คือเราจะตั้งร้านเองที่ลาวหรืออะไรเงี้ยแน่นอนว่าสินค้าที่เราขายที่ลาวก็ต้องเป็นสินค้าที่รวม shipping cost เรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับ
เพราะว่าประเด็นมันคือเรื่องของ import duty พวกนี้ค่อนข้างจะสูงนะครับแต่มันก็มีวิธีการที่จะทำให้ถูกต้องในราคาที่ถูกลงมาซึ่งพวกชิปปิ้งตามชายแดนก็จะรู้ ระหว่างสินค้าที่เป็นสินค้าค้าขายชายแดนกับค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยมันจะคนละเรื่องกันนะครับ
มาถึง
ตรงนี้ที่เป็นครับ
พอดีเวลาหมดเดี๋ยวคุณนิชลีไม่ได้แนะนำตัวเผื่อถ้าผู้ฟังสนใจนะฮะจะเข้ามาหรืออาจารย์อย่างอาจารย์สุรัตน์จะเข้าไปจอยด้วยทำธุรกิจด้วยนะฮะ
เออ <laughs> อืม อ่าครับ
เป็น partner ด้วยเนี่ยติดต่อได้ไงฮะ
ติดต่อผ่านช่องทางFacebook ก็ได้ค่ะ search ว่า Thumb T-shirt ก็จะเจอเราเลยซึ่งตรงนั้นก็จะมี
อืม
contact ติดต่อหรือเป็นเบอร์โทร 0619979998 เป็นเบอร์โทรสายตรงของเบอร์เซลเราค่ะ
ทำสะกด ตัวยังไงฮะ TH
THUMB ค่ะแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ใช่ค่ะ
ทำที่แปลว่ายก
thumb ที่แปลว่านิ้วโป้งแล้วก็ T-shirt เขียนติดกันก็คือ thumb แล้วก็เว้นวรรค T-shirt ค่ะ
ครับก็
ไม่ใช่ UMP นะครับไม่ใช่ UMP นะ
ไม่ให้โดนัลนะ
ไม่ใช่ UMT ใช่ค่ะ THUMB
ครับเอาละครับก็
อืม โอเคครับ
ครับผม
หมดเวลาพอดีนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณนิชลีด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณชัยวัฒน์อาจารย์สุรัตน์อาจารย์สราวุธนะครับพรุ่งนี้พบกันวันพุธพบกันใหม่ฮะ
ครับ
ครับ
วันนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มองหาประเทศคู่ค้า มองหาช่องทางส่งออก มองหาเรา ใน จับคู่ธุรกิจ Business Matching โดยจิระห้องสำเริง และชัยวัฒน์วนิชวัฒนะ
Zaab News ทุกข่าวคมจัดชัดเจนชัดเจนชัดเจน ชัดเจน Zaab News การเมืองเศรษฐกิจสังคมถ้าผะอืดผะอมก็ต้องมาฟังทางนี้
ติดตามรายงานข่าวจากศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน
รับฟังข่าว